สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่คำแสนวัดป่าดอยมูลจังหวัดเชียงใหม่ปี 2517เป็นเนื้อทองแดงตอกโคดด้านหลัง องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญบารมีพ่อท่านนำ วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงรุ่น2ปี 2555เป็นเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดหมายเลข3033สภาพสวยมากเลยนะคะพี่ต่อโค้ดองค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2519เป็นเนื้อทองแดงลมดำตอกโค้ดจานักขระยันสภาพสวยมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 3,500 นะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงปืนแตกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีปี 2534หลังยัน ปิดทองนะคะ สภาพสวยนะคะพี่องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีปี 2533 เป็นเนื้อผงสภาพสวยเดิมองค์นี้ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาจันลอยเนื้อผง หลวงพ่อบุญธรรมวัดช้างเผือก จังหวัดหนองคายสภาพสวยองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพุทธนายก วัดอัมพาสิริวงศ์จังหวัดนครนายกเป็นเนื้อผงสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาสังฆจายหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2536 รุ่นคูณลาภคูณเงินคูณทองเป็นเนื้อโลหะลมดำสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ
แค่พักกันเลยไม่มีอะไรแล้วก็เราก็บอกไปแต่ว่า
เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จสองหน้าฝังพลอย หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพร้าวจังหวัดนครปฐม ปี 2535 รุ่นอาเซียสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ
บางคน
เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ
ไม่บอกเพราะว่า
องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเป็นเนื้อทองผสมเก่ามากสภาพใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงมวลสารเก่าพิมพ์ขาโต๊ะ หลังปั๊มอักษรปจท.ไม่ทราบที่สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระล่วงยืนเนื้อตะกั่วสนิมแดง หลังรางปืนเก่าไม่ทราบที่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น แผ่นปั๊มเนื้อเงินหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ หลังจานอักขระยันต์เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อวิเชียร วัดหาดมูลกระบือจังหวัดพิจิตรรุ่นพิเศษ เป็นเนื้อสัตโลหะ ก้นอุดผงสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระขุนแผนผงพายกุมารฝังตะกรุดคู่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้เนื้อผงปิดทองในพิมพ์ฝังตะกรุด1ดอก หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2565เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเสือรุ่นแรกหลวงพ่อสม วัดโพทองจังหวัดอ่างทองปี 2553 เป็นเนื้อโลหะลมดำตอกโค้ดหมายเลข297กล่องเดิมองค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตารุ่น125ปีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพปี 2555ฝังตะกรุดเงิน2ดอกตอกโค้ดหมายเลข146กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเสาห้ารุ่นสร้างอุโบสถหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วปลุกเสก ออกวัดพระกิ่งกล่องเดิมองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่กวนอิมรุ่นสุขสิริสอนวัดเล่งเน่ยยี่กรุงเทพปี 2548 กล่องเดิมครบชุด3องค์สภาพสวยนะคะ กล่องนี้นะคะพี่3องค์ขอที่500นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อ รุ่นทรงเจริญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เป็นเนื้อนวะโลหะปี 49ตอกโค้ดใต้ฐานกล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่800นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกิ่งบารมีธรรม หลวงปู่คล่ำวัดวังว่าจังหวัดระยองรุ่น100ปีเป็นเนื้อโลหะลมดำกล่องเดิมสภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ มีเสียงกิ่งด้านในนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดใหญ่รุ่นสำริดโชคปี 2552 เป็นเนื้อสำริดต่อโค้ดหมายเลข267กล่องเดิมสวยมากปลุกเสกพิธีใหญ่น่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยมากเลยนะคะ องค์ใหญ่นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งสร้างบารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกร่วมกับ หลวงพ่อจรปี 2542 เป็นเนื้อทองเหลืองตอกโค้ดหมายเลข 1365 จานอักขระยันใต้ฐานสภาพสวยองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ มีเสียงกิ่งด้านในนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์พรสิทธิ์ วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2552 เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ตอกโค้ดหมายเลข104กล่องเดิมหายากสร้างน้อยสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่550นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ